วันนี้นะครับที่ไร่ริชาวันนี้มีการเก็บองุ่นนะครับ
คือมึงหอบเพื่อกันมา
วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 63
แม่เก็บองุ่นนี่กัน
องุ่น Shiraz นะครับ วันนี้ก็ได้ ประมาณ137 วัน
แล้วล่ะเล่ง
อ่ะ
แล้วล่ะ
ตัดเลยครับตัดเลยตัดเลย
อวยพรย้อนหลังเนอะ ขอให้รวยๆเฮงๆ วันที่ 22วันเกิด
<laughs> โอ้โห
ผ่านมาแล้วเนาะ
ตัดองุ่นมาอวยพรวันเกิดด้วย
รวยๆเฮงๆ
<laughs> ต้นนี้ดกครับก็เลยต้องอวดกันหน่อย
สุขภาพแข็งแรงตลอดตลอด
ขอบคุณครับ
ขอให้รวย ขอให้รวย
เจริญก้าวหน้าไปทางหน้า <laughs> หวานเนี่ย จิ้มแล้วนะ จิ้มกุ๊กกุ๊กอ่ะ
โห
เขาว่าจิ้มจุว่ะ หวานเต้นนะ
ด้านนี้ก็จะมีรู้สึกว่าใบจะเหลืองๆบ้างนะครับ เพราะว่าเรางดน้ำงดปุ๋ยมาประมาณสัก เกือบ 20 วันเลยนะครับ เพื่อให้ องุ่นมีความเข้มข้นจะไปทำไวน์ตอนนี้ความหวานก็อยู่ประมาณสัก 23 ปิกนะครับ Shiraz เนี่ยก็ต้องเวลาหมักไวน์ก็ สีจะสวยนะครับ สีม่วงสีม่วงออกแดง ม่วงแดงเข้มนะครับ มีความเป็นกลิ่นรสของสไปซ์ก็คือ พริกออกพริกไทยนิดๆนะครับ เผ็ดๆสั้นๆนะครับ ครับผมอันนี้สำหรับล็อกที่1นะครับ เราก็ยังมีเก็บอีกหลายล็อกอยู่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็แวะเวียนมาชมมาดูกันได้นะครับ ที่ไร่ริชาลำพูนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ